เรียน ผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนวัดบ้านนาฟินวิทยาคม ที่เคารพรักทุกท่าน ดิฉันนางนรดาใจเย็น ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านนาฟินวิทยาคม วันนี้เป็นการประชุมทางไกลเพื่อเตรียมความพร้อมและซักซ้อมความเข้าใจ ในการเปิดเรียนภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ตามมาตรการเปิดเรียนออนไซต์ปลอดภัยอยู่ได้กับโควิด -19 ในสถานศึกษา จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 ตลอดจนผู้บริหารคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา และคณะกรรมการที่ปรึกษาโรงเรียนวัดบ้านนาฟินวิทยาคม มีความห่วงใย ในความปลอดภัยในชีวิตของนักเรียน ครู บุคลากร และผู้ปกครองทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง เช่นเดียวกัน ผู้ปกครองก็กำลังมีความวิตกกังวลกับการที่นักเรียนจะต้องมาเรียนที่โรงเรียน ดังนั้นเพื่อเป็นการคลายความวิตกกังวลของผู้ปกครอง โรงเรียนจึงได้กำหนดมาตรการในการเตรียมความพร้อม ในการเปิดเรียนภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ตามมาตรการเปิดเรียนออนไซต์ ปลอดภัยอยู่ได้กับโควิด -19 ในสถานศึกษา เพื่อให้นักเรียนคุณครู จัดให้มีการเรียนการสอนที่โรงเรียนมีปฏิสัมพันธ์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน และอยู่ได้ กับโควิด -19 ตามแนวปฏิบัติหรือแนวมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขและก็กระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งแนวทางในการเฝ้าระวังในการเตรียมความพร้อม สำหรับการเปิดเรียนออนไซต์ด้วยหลักการ ตัดความเสี่ยง สร้างภูมิคุ้มกัน ด้วย 3T 1V T ไทย Stop Covid Plus สถานศึกษาจะต้องมีการประเมินตนเอง เตรียมความพร้อมก่อนเปิดเรียน T ไทย save ไทย นักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษา ประเมินความเสี่ยงตนเองเป็นประจำ T Test ตรวจคัดกรอง เฝ้าระวังอย่างเหมาะสม อย่างเช่นการตรวจ ATK เมื่อมีความเสี่ยง หรือมีการสัมผัสหรือมีอาการ V คือวัคซีน การรับวัคซีนของคุณครู บุคลากร ผู้ปกครอง และเด็กอายุตั้งแต่ 5 ปีจนถึง 18 ปี จะต้องได้รับวัคซีนโควิด -19 ตามเกณฑ์ มาตรการการสร้างความปลอดภัย ป้องกันโควิด -19 ในสถานศึกษา 6 หลัก 6 มาตรการหลัก 6 มาตรการเสริม และ 7 มาตรการเข้ม 6 มาตรการหลัก ก็คือการเว้นระยะห่าง การสวมหน้ากาก การล้างมือ การตรวจคัดกรอง ลดความแออัด ทำความสะอาด 6 มาตรการเสริม อย่างเช่น การดูแลตนเอง ใช้ช้อนส่วนตัว ทานอาหารปรุงสุกใหม่ ลงทะเบียนเข้าออก และสำรวจตรวจสอบ กักกันตนเอง 7 มาตรการเข้ม 1. โรงเรียนมีการประเมินตนเองและรายงานผลให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 2. โรงเรียนจัดทำกิจกรรมเป็นกลุ่มย่อยให้กับนักเรียนเพื่อเป็นการลดความแออัด 3. จัดระบบการให้บริการอาหารตามหลักสุขาภิบาลและโภชนาการ อันนี้เราใช้ระบบไทยสกูลรันนะคะ มาช่วยในการจัดเมนูอาหารเพื่อให้นักเรียนได้รับประทานอาหารที่ครบ 5 หมู่ 4. อนามัยสิ่งแวดล้อมตามเกณฑ์มาตรฐาน โรงเรียนก็ได้มีการประเมินสถานที่อาคารสถานที่การจัดเว้นระยะห่างทั้งในและนอกห้องเรียนนะคะ แล้วก็ 5. โรงเรียนได้จัดทำแผนเผชิญเหตุ โดยโรงเรียนได้มีการซักซ้อมในการเตรียมความพร้อมให้กับคณะครู 6. ควบคุมดูแลการเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนให้ปลอดภัย โดยเน้นมาตรการปลอดภัยรถโรงเรียนนะคะ โรงเรียนของเราก็มีรถรับส่งนักเรียน ดังนั้นโรงเรียนของเราก็ได้มีการเชิญผู้ประกอบการรถรับส่งนักเรียนมาทำความเข้าใจและก็ปฏิบัติตามมาตรการของทางกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงศึกษาธิการนะคะ แล้วก็ 7 นักเรียนครูและบุคลากรในสถานศึกษาหรือในโรงเรียนเนี่ย ปฏิบัติตามมาตรการการเปิดเรียนออนไซต์ปลอดภัยอยู่ได้กับโควิด -19 ในสถานศึกษา รองรับการเปิดภาคเรียนที่ 1 ดังนั้นนะคะโรงเรียนวัดบ้านนาฟินวิทยาคมของเรา ก็ได้มีการกำหนดเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 16 พฤษภาคม 2565 เป็นต้นไป โดยเป็นการเรียนในรูปแบบออนไซต์เรียนที่โรงเรียน การดำเนินงานของโรงเรียน ในขณะนี้นะคะอยากจะเรียนแจ้งท่านผู้ปกครองก็คือขณะนี้โรงเรียนของเรา ได้จัดส่งแบบสอบถาม ผู้ปกครองเพื่อให้ผู้ปกครองได้กรอกข้อมูล ให้กับทางโรงเรียนเพื่อนำมาใช้ในการประกอบการวางแผนในการจัดการเรียนการสอน ดังนั้นจึงขอความร่วมมือจากท่านผู้ปกครองที่น่ารักทุกท่านนะคะ ได้ กรุณากรอก แบบสอบถามให้ครบถ้วนนะคะ เพื่อให้โรงเรียนได้มีข้อมูลที่สมบูรณ์และครบถ้วนที่สุดแล้วก็ขอให้กรอกโดยเร็วนะคะเพื่อที่โรงเรียนจะได้นำมาใช้ในการวางแผนในการจัด รูปแบบหรือการ จัดห้องเรียนให้กับนักเรียนนะคะซึ่งโรงเรียนของเราเนี่ยมีนักเรียนเป็นจำนวนมากนะคะถ้านักเรียนมาพร้อมกันทั้งหมด นี่นักเรียนเราเป็นพันคนนะคะเพราะฉะนั้นหนึ่งห้องเรียน ตามมาตรการก็คือนักเรียนจะต้องไม่เกิน25คนดังนั้น โรงเรียนของเราเนี่ยนักเรียนเกิน25คนต่อห้องเรียนแน่นอนจึงจะต้องมีการสลับกลุ่มมาเรียนในระยะแรกก่อนนะคะอาคารสถานที่เรามีไม่เพียงพอนะคะเพราะนั้นจึงขอทำความเข้าใจกับท่านผู้ปกครอง นะคะ เรื่องของการปฏิบัติตามมาตรการนะคะตามมาตรการการป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนเรามีการคัดกรองนะคะมีการคัดกรอง ตั้งแต่ ประตู เข้าด้านหน้าของโรงเรียน แล้วมีการให้ออกและให้ออกและให้เข้าเพียงประตูเดียวเพื่อเป็นการ จะได้ดูแลนักเรียนอย่างทั่วถึงนะคะ และจำกัดจำนวนคนได้ ทีนี้ในจุดคัดกรองของเราก็จะมีตั้งแต่ 1. การล้างเท้าด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ การ ตรวจวัดอุณหภูมิของร่างกาย มีเจลแอลกอฮอล์เพื่อให้ ได้ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แล้วก็มีการลงทะเบียนเข้าเรียนเข้าโรงเรียนด้วย แอปพลิเคชันไทยชนะนะคะ ในด้านอาคารสถานที่ของเรานะคะในด้านอาคารสถานที่ของเราเนี่ย เราได้มีการ จัดและก็ดูแลความสะอาด มีการจัดจุดมาร์กต่างๆเพื่อที่จะให้นักเรียนยืนตามจุดหรือจุดเว้นระยะห่างตามที่ผู้ปกครองท่านผู้ปกครองได้ เห็นอยู่ตามสถานที่ทั่วไปและก็ในปีการศึกษาที่ผ่านมาท่านผู้ปกครองก็ได้สัมผัสกับ โรงเรียนวัดบ้านนาของเรา ว่ามีการดำเนินการตามมาตรการอย่างเข้มข้น นะคะมีการเว้นระยะห่างฝึก ให้ครูนักเรียน อยู่ให้ห่างกันสวมหน้ากากอนามัยอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็ไม่สัมผัสสิ่งของหรือใช้ของร่วมกันนะคะนี่เป็นมาตรการที่โรงเรียนของเราได้ปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่การเกิดโรคระบาดนี้ ในระยะแรกจนถึงณปัจจุบันนี้นะคะ ซึ่งโรงเรียนของเราเนี่ย มีความ เป็นห่วงในเรื่องของความปลอดภัยของทุกคนของทุกชีวิตนะคะจึงไม่เคย ละเลยในเรื่องมาตรการต่างๆของทางภาครัฐเลยนะคะ ทีนี้เรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะคะในระยะแรก นะคะในระยะแรกที่ โรงเรียนได้มีการวางแผนก็คือ นักเรียนมีมากกว่า 25 คนต่อ1ห้องเรียนอยู่แล้วจึงได้มีการจัดกลุ่มมาเรียนหรือสลับกลุ่มมาเรียน โดยโรงเรียนของเราเนี่ย จัดทำให้นักเรียนได้สลับกลุ่มมาเรียน เป็นสีนะคะเนื่องจากว่า เราใช้สีประจำโรงเรียนก็คือจะมีกลุ่มสีแดงและก็กลุ่มสีเหลืองนะคะ ซึ่งการสลับกลุ่มมาเรียนนี้เดี๋ยวโรงเรียนเราจะแจ้ง ในคราวต่อไปนะคะ ขอ เบื้องต้นก่อนก็คือให้ได้จำนวน นักเรียนที่ผู้ปกครองมีความสมัครใจหรือมีความประสงค์ให้นักเรียนมาเรียนที่โรงเรียนนะคะ <coughs> แล้วโรงเรียนของเราก็จะ สลับกลุ่มแล้วก็แจ้งเป็นหนังสือ ให้กับผู้ปกครองได้ ปฏิบัติตามนะคะงั้นก็ขอความร่วมมือจากท่านผู้ปกครองให้ความร่วมมือกับเราติดตามข่าวสารจากทางโรงเรียนอยู่เป็นประจำนะคะ เรื่องการรับประทานอาหารนะคะเรื่องของอาหารกลางวันนะคะ ซึ่งโรงเรียนของเราหรือผู้ปกครองที่เป็นผู้ปกครองเก่าเนี่ยก็จะรู้และเข้าใจว่า ปีที่ผ่านมาโรงเรียนจัดแบบไหน ก็คือ 1. สลับกลุ่มมาเรียน นักเรียนที่มาเรียนที่โรงเรียนเนี่ย จะจัดทำอาหารจัดเตรียมอาหารไว้ให้กับนักเรียน รับประทานที่โรงเรียน โดยนะคะโดยขอความร่วมมือจากท่านผู้ปกครอง ได้ ให้ความร่วมมือในการจัดเตรียมกล่องสำหรับใส่อาหาร ให้กับนักเรียน ช้อนส้อม ในการรับประทานอาหารแล้วก็ น้ำดื่มขวดน้ำดื่มที่ต้องเตรียมมาจากทางบ้านนะคะเพื่ออะไรท่านผู้ปกครองก็คือเพื่อให้ท่านผู้ปกครอง หรือนักเรียนเนี่ยหรือคุณครูเนี่ยลดภาวะการที่จะมาสัมผัส ใกล้ชิดกับบุคคลอื่นไม่สัมผัสสิ่งของร่วมกันนะคะนี่คือ เรื่องของที่โรงเรียนจะต้องขอความร่วมมือจากท่านผู้ปกครองนะคะ ได้จัดเตรียมกล่องสำหรับใส่อาหารช้อนส้อมขวดน้ำดื่มให้กับนักเรียนที่มาเรียนในโรงเรียน ส่วนนักเรียนที่ เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะคะ ก็จะเป็น จ่ายเป็นเงินสดให้กับท่านผู้ปกครองเพื่อที่ท่านผู้ปกครองจะนำไปจัดหาอาหารให้กับลูกๆนักเรียนได้ทานอยู่ที่บ้านนะคะ โรงเรียนของเราก็จะมีหนังสือแจ้งท่านผู้ปกครองอย่างเป็นทางการอีกครั้งว่า เชิญท่านผู้ปกครองมารับเงิน ค่าอาหารกลางวันในวันใดนะคะ อย่างน้อยโรงเรียนเราได้กำหนดว่าจ่าย เดือนละ1 ครั้งนะคะอาจจะเป็น ในวันต้นเดือนหรือในวันสิ้นเดือนเลยก็ได้นะคะ ซึ่งขอให้ผู้ปกครองได้ติดตามข่าวสารนะคะ ต่อไปก็เรื่องของการรับ และการส่งนักเรียนนะคะ เริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่ 16 พฤษภาคม 2565 เป็นต้นไป โรงเรียนขอความร่วมมือจากท่านผู้ปกครองที่มาส่งนักเรียน ให้ เข้าประตูด้านหน้าวัดนะคะด้านข้างของโรงเรียนจะเป็นประตูหน้าวัดนะคะเข้าทางเดียวแล้วออกทางเดียวพอเข้าประตูด้านหน้าวัดแล้วท่านก็ส่งนักเรียนเสร็จเรียบร้อย ท่านก็ ไปออกด้านประตูหลัง ซึ่งอยู่ติดลานธรรมของโรงเรียนของวัดนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ขอทำความเข้าใจกับท่านผู้ปกครองเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการ จราจรที่แออัดหรือเกิดความไม่ปลอดภัยในชีวิตของนักเรียนรวมถึงผู้ปกครองนะคะเนื่องจากว่า นักเรียนหรือผู้ปกครองมีจำนวนมากนะคะเพราะนั้นเราจึงขอความร่วมมือให้ท่านได้ปฏิบัติตาม มาตรการของโรงเรียนของเรานะคะคือเข้าด้านเดียวแล้วออกด้านเดียวเข้าด้านหน้าเข้าหน้าแล้วออกหลังนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการประชุมผู้ปกครอง ประจำปีการศึกษา 2565 ซึ่งจะเป็นการประชุมผู้ปกครองที่โรงเรียนนะคะ เพื่อที่ทางโรงเรียนจะได้แจ้งนโยบายในการพัฒนาการศึกษา แล้วก็เรื่องของการจ่ายเงินค่าเครื่องแบบและก็ค่าอุปกรณ์การเรียน นะคะให้กับผู้ปกครอง โดยโรงเรียนขอนะคะตอนนี้คือขอประเมินสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ก่อนนะคะ เพื่อ นำมาประกอบ ในการกำหนดวันเวลา และสถานที่ที่จะให้ท่านผู้ปกครองมาประชุม แล้วก็ รับ เงินค่าเครื่องแบบแล้วก็อุปกรณ์การเรียนนะคะโรงเรียนเราจะแจ้งเป็นหนังสืออีกครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ปกครอง ท่านอย่าเป็นกังวลนะคะเรื่องของการจ่ายเงินค่าเครื่องแบบแล้วก็ค่าอุปกรณ์การเรียนนะคะ ส่วน กำหนดวันที่ชัดเจนโรงเรียนจะแจ้งเป็นหนังสือออกไปอีกครั้งนะคะ ในเรื่องอื่นๆในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในปีที่ผ่านมา จากการประเมินนะคะเป็นการเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน จากการประเมินจากที่นักเรียนได้มาทดสอบหรือ วัดและประเมินผลที่โรงเรียนเนี่ยทำให้โรงเรียนเราได้ทราบว่าการเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านเนี่ยยังไม่ประสบผลสำเร็จนะคะ ไม่เหมือนกับการมาเรียนที่โรงเรียนซึ่งได้มีการ เรียนโดยตรงกับคุณครูถ้าไม่เข้าใจหรือ มีความ ไม่ชัดเจนในเนื้อหาของรายวิชาอื่นหรือในวิชา ก็จะสามารถนักเรียนก็จะสามารถสอบถามหรือ สอบถามคุณครูได้ใน เวลานั้นเลย แต่การจัดการเรียนการสอนออนไลน์มันเกิดปัญหาคือนักเรียนไม่สามารถที่จะ สอบถามคุณครูได้ในเรื่องที่เขาไม่เข้าใจนะคะ ดังนั้นก็จึงพบว่านะคะ การเรียนการสอนแบบออนไลน์เนี่ย ทำให้ นักเรียน ยังไม่ประสบผลสำเร็จในการเรียนเท่าที่ควรนักเรียนจะขาดสมาธินักเรียนขาดความรับผิดชอบอันนี้จากการประเมินนะคะเพราะฉะนั้นปีการศึกษานี้ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะที่ กระทรวงสาธารณสุขและก็กระทรวงศึกษาธิการ ได้มีมติร่วมกัน ให้เปิดการเรียนออนไซต์ที่โรงเรียนได้ นะคะ เพราะฉะนั้น ก็ โรงเรียนของเรา ก็จึงมีความพร้อมมีการเตรียมความพร้อมในทุกๆด้านนะคะเพื่อให้นักเรียนมีความปลอดภัยสูงสุดนะคะ ดังนั้นผู้ปกครองไม่ต้องวิตกกังวลนะคะเรื่องของมาตรการเรื่องของการดูแลรักษาความสะอาดนะคะ ซึ่งผอ.ก็อยากจะ เรียนพูดคุยกับท่านผู้ปกครองว่า ลูกๆนักเรียนของเราเนี่ย เขาไม่ได้มาเรียน1 ปีกว่าๆเกือบ2 ปีเนี่ยผอ.เป็นห่วงเรื่องของ ความมีระเบียบวินัย การเรียนของเขานะคะ เพราะฉะนั้นใน สัปดาห์แรกที่ลูกๆนักเรียนมาเรียนที่โรงเรียนเนี่ยจะขออนุญาตท่านผู้ปกครองนะคะว่าขอเป็นการปรับพื้นฐานเรื่องของการประพฤติปฏิบัติตนหรือการกินอยู่ดูฟังของนักเรียน ให้ เข้าที่เข้าทางก่อนให้เข้าระบบระเบียบก่อน นะคะถึงจะเริ่มกระบวนการเรียนการสอน ให้ อย่างเต็มศักยภาพให้เต็มกำลังความสามารถของคุณครูเพราะนั้นเรื่องของการฝึกระเบียบวินัยผอ.มีความคาดหวังว่าการฝึกระเบียบวินัยเนี่ยถ้านักเรียนมีระเบียบมีวินัยมีความรับผิดชอบแล้ว นักเรียนจะสามารถดูแลรับผิดชอบตนเองได้นะคะแล้วก็สามารถที่จะ มีความรู้มีทักษะ ในสิ่งที่คุณครูได้ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับเขาและฝึกฝน ในการประพฤติปฏิบัติตนให้กับเขาเนี่ย เขาสามารถที่จะมีทักษะและมีชีวิตสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข อันนี้จะเป็นในสัปดาห์แรกนะคะท่านผู้ปกครองอย่าเพิ่งเป็นกังวลใจนะคะว่ามาเรียน1 สัปดาห์แล้วโรงเรียนยังไม่เห็นทำอะไรเลยแต่ อยากจะ ชี้แจงท่านผู้ปกครองอย่างที่ผอ.พูดไปก็คือขอปรับพฤติกรรมก่อนนะคะขอปรับเปลี่ยนพฤติกรรมขอ ถ่ายทอดวิธีการที่จะอยู่ร่วมกันก่อนให้กับนักเรียนทุกๆคนที่จะมาโรงเรียนนะคะ อันนั้นก็ แจ้งแนวดำเนินการหรือแนวปฏิบัติของโรงเรียนให้กับท่านผู้ปกครองได้ทราบก่อน เป็นเบื้องต้นนะคะเป็นเบื้องต้นเนื่องจากว่าตามที่ผอ.ได้รับข่าวสารมาเนี่ยท่านผู้ปกครองยังมีความวิตกกังวลนะคะยังมีความวิตกกังวลว่าหรือยังมีความไม่เข้าใจหรือไม่ชัดเจนว่าโรงเรียนจะเปิดหรือจะไม่เปิดโรงเรียนจะสอนแบบไหนจะสอนแบบออนไลน์หรือจะสอนแบบออนไซต์ผู้ปกครองก็รอคำตอบจากโรงเรียนนะคะทางโรงเรียนเราก็เช่นกันนะคะก็รอนโยบายที่ ชัดเจนจากทางกระทรวงศึกษาธิการ และบัดนี้ก็ได้ความชัดเจนจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและก็ท่านเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการจัดการเรียนการสอนนะคะในการจัดการเรียนการสอน ปีการศึกษา 2565 นี้ คือ ท่านมี ความคาดหวังและมีความปรารถนาให้นักเรียนทุกคนมาเรียนที่โรงเรียน ให้จงได้นะคะเพราะฉะนั้น การมาตรการต่างๆเนี่ยท่านผู้ปกครองขอความว่าผู้ปกครองคลายความกังวลได้เลยนะคะเพราะโรงเรียนวัดบ้านนาของเราเนี่ย ให้ความสำคัญกับความปลอดภัย ของนักเรียนมาเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นจึงอยากจะให้ผู้ปกครองได้เชื่อมั่นในโรงเรียนของเราในคุณครูของเราว่าคุณครูของเราได้เตรียมความพร้อมในทุกๆด้านนะคะในทุกๆด้านเตรียมที่จะถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับลูกๆนักเรียนของเราอย่างเต็มความรู้ความสามารถเพราะ1 ปีกว่าๆที่ผ่านมาคุณครูล้วนแต่ได้รับทราบถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นความยากลำบากในการจัดการเรียนการสอน ในรูปแบบออนไลน์นะคะ ดังนั้น โอกาสนี้นักเรียนจะมาเรียนที่โรงเรียนแล้วคุณครูเราจึงมีการเตรียมความพร้อมและรู้สึกดีใจนะคะที่ลูกๆของเราจะได้กลับมาเรียนกับเราที่โรงเรียนคุณครูเตรียมรอรับนะคะคุณครูเตรียมรอรับอย่าง จะได้อย่างแบบใจจดใจจ่อนะคะอย่างใจจดใจจ่อว่าลูกๆจะได้มาโรงเรียนแล้วเรา เตรียมพื้นที่อย่างเต็มที่เตรียมมาตรการต่างๆอย่างเต็มที่นะคะอันนี้ก็อยากจะเรียนท่านผู้ปกครอง ได้รับทราบว่าโรงเรียนของเรามีข่าวสารมีแนวปฏิบัติอย่างไรมีมาตรการอย่างไร ให้กับท่านผู้ปกครองได้รับรู้รับทราบนะคะเพื่อเป็นการคลายความวิตกกังวลนะคะ หลังจากลูกๆนักเรียนมาเรียนที่โรงเรียนแล้วเนี่ย โรงเรียนก็จะขอความร่วมมือท่านผู้ปกครองเป็นระยะระยะนะคะ มีข่าวสารอะไรทางโรงเรียนเราก็จะแจ้งทางกลุ่มไลน์ผู้ปกครองชั้นเรียนหรือจากทาง Facebook หรือทาง เว็บไซต์ของโรงเรียนก็ขอให้ท่านผู้ปกครองได้ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะคะ และในโอกาสนี้นะคะ ในนามตัวแทนของคุณครูนะคะผอ.ในนามตัวแทนของคุณครูบุคลากรคณะกรรมการสถานศึกษาคณะกรรมการที่ปรึกษา ขอส่งกำลังใจให้กับท่านผู้ปกครอง นะคะได้ ให้ทั้งท่านผู้ปกครองและก็นักเรียน ได้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะสถานการณ์เราคาดหวังว่าขอให้มันดีขึ้นนะคะ แต่ท้ายที่สุดนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความร่วมมือกับทางโรงเรียนด้วยดีเสมอมานะคะ แล้วก็ ด้วยความรักความห่วงใยที่ทางโรงเรียนของเราคณะครูบุคลากรทุกท่านนะคะ ก็ ขอให้ทุกท่าน ผ่านพ้นวิกฤตนี้ หรือผ่านพ้น เหตุการณ์ที่มันไม่ดีนะคะไปด้วยกันนะคะแล้วก็ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ ได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้กับลูกๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนและท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านตลอดจนครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งมวลด้วยเทอญสาธุ